สวัสดีครับ วันนี้มีรถมาแนะนำนะครับ Toyota Wish ปี สองพันสี่ ตัว Q สีสันเงางามทั้งคันนะครับ รถเดิมๆทั้งคันไม่มีอุบัติเหตุ
ไปตามที่กสทได้ชี้แจงให้
น็อตไม่ขยับเลยครับซอก
รับทราบกันนะคะ
นะตอนนี้ให้ดูภายนอกไปก่อน
มาต่อกันที่คืบหน้ากรณีขอความช่วยเหลือนะคะ
นะ ล้อยางใหม่นะครับ
ก่อนหน้านี้คุณธนาวุฒิบอกว่ารถมีปัญหาแบตเตอรี่หมด
สีสันเงางามทั้งคัน
อยู่ที่
นี่ครับ
ตึกบี คอนโดดิไอริสตรงข้ามสมิติเวชศรีนครินทร์นะคะ
เบาะไม่เคยนั่งเลย สภาพดีมาก
ล่าสุด เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนอาสาสมาชิกท่านใดว่าจะแวะไปช่วยเหลือกันก็ไม่รบกวนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนคุณชุลีพร
นะ วิทยุเคนวูดสองดิน ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ดูปุ่มเลยครับ ไม่มีรอยสึกเลย นะฮะ ไมล์วิ่งแสนสามแท้ฮะเช็คศูนย์ได้ พวงมาลัยเดิมๆนะฮะ สวย นะฮะดูแผงประตูนะนี่ทวิตเตอร์ แผงประตูฮะไม่รอยไม่มีรอยสึกเลย สัญลักษณ์คมชัด นะฮะ ดูเบาะเลยครับ หนังใหม่นะฮะ เหมือนรถใช้มาไม่กี่ปี ใช้รักษามาก เพดานสะอาดนะครับ รถอายุเท่านี้เนี่ยดูขอบยางก็ทราบละ เนี่ยขอบยาง กันคิ้วนะครับ เรียบร้อย เบาะแยก วี ไอ พี นะครับสภาพเบาะ หนังแท้ทั้งคันนะฮะจากโรงงาน รุ่นนี้มีออปชั่นพิเศษ ให้เด็กนั่งตรงกลางได้ นะฮะแล้วนี่ข้างหลัง นะครับ พับได้เบาะพับได้ ทะเบียนสวยครับ หารุ่นนี้ผมว่ามาดูคันนี้ต้องเอา เครื่องเงียบนิ่มมากนะฮะ ปุ่มปั๊มแต่ละตำแหน่งนี่ไม่มีรอยสึกเลยนะฮะ แอร์แบ็กคู่ นะเปิดแอร์ เสียงแอร์ แอร์ออโต้ก็ได้นะครับนะ นี่เดี๋ยวจะเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ เกียร์ดี เนี่ยนิ่มเข้าเข้านิ่มมากนะ ออกตัวนิ่มๆ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ดูแลมาร์คสามมาอย่างดีนะ เนี่ยขึ้นหลังเต่าก็เงียบกริบเลยฮะโช้คอัพดีมากนุ่ม นะเดี๋ยวขึ้นหลังเต่าให้ดูนะครับเนี่ย ไม่มีเสียงเลย นะ อัตราเร่งดีครับ ซื้อไปนี่ไม่ต้องทำอะไรฮะใช้อย่างเดียว นะวิ่ง นิ่มนวล ศูนย์ตรงครับปล่อยมือ ปล่อยมือสบายเลยครับ นะฮะแอร์เย็นเย็นเร็ว นะฮะ เนี่ยขึ้นหลังเต่า เสียงนิ่ม หารถครอบครัวราคาเบาๆนะฮะติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า หก เก้า มาดูไม่ผิดหวังครับราคาก็มาคุยกัน ตั้งราคาไว้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ